สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะสำหรับวันนี้นะคะ JK โน จะมาแนะนำเป็นที่ดินเปล่านะคะสำหรับสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยนะคะ ด้านหน้าแปลงติดถนนคอนกรีตค่ะ อยู่บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางวานะคะ ติดทางสาธารณประโยชน์ สอง ด้านเลยค่ะ ตามโฉนดนี้เลยนะคะ อยู่ที่บ้านหัวคำ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ได้ทำการปรับถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับสร้างบ้านพัก ทำบ้านสวนนะคะ อยู่ใกล้กับเทศบาลตำบลขามใหญ่ค่ะ หน้ากว้าง สิบห้า เมตรนะคะ ราคาที่ดิน เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท ราคานี้พร้อมโอนเลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางวานะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยนะคะ ท่านสามารถเข้าไปชมแปลงนี้ได้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางวา ที่ดินถมแล้วเรียบร้อย มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงด้วยนะคะ โฉนดครุฑแดง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท ราคานี้พร้อมโอน สนใจติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปได้เลยนะคะ นัดไปชมพื้นที่จริงและติดต่อเจรจานัดหมายกันได้โดยตรงค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ